สวดมนต์ความเพียรยอดรวยสอง ครั้งที่ สี่สิบห้า วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายอาทิตย์ ภูลพิพัฒน์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักกวาเลสุ อัตราคัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะ สุนันตุ สักขะโมคคัง สัคเคกาเมจะรูเปคิริสิขะตะเต จันทะติเขวิมาเน ทูเปรัฏเถจะคาเม ตะลุวะนะคะหาเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชะละทะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเกยัง มุนิวะระจะนัง สาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภะทันตา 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 บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมานะปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดกสัจจกิริยาคาถา นัสสิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกัง สมยัง ภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะ อรหันเตหิสทะหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัจจะ อะถะโขจะตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอะขะยังโข ภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัท ทิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิสเทหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัจจะ ยันโนนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวา ภควโตสันติเก ปัจเจกคาถาสภาเสยยามาติอัทโขตาเทวตา เสยยถาปินามะภะละวาปุริโสสัมสัมมันชิตังวา พาหังปะสาเลยะปะสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะ เอวเมวะสัสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตา ทวโตปุระโตปะตุละหังสุอะทะโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอันทังสุเอกมันทัง มันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมหาอิมังธัมมสมยังทัก ขิตาเยวะอปาละชิตะสังคันติ อัทโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตตาภิกขโวภิสมาทะหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุสารทีวะเนตานิคะ เหตวาอินทิยานิลักขันติปัฏฐิตาติ อัทโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทะขีลังโอหัจจะมะเมชาเจเต จะลันติสุทาวิมาลาจักขุมัตตะ มตาสุทันตาสุสูนาคติ อัทโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธาสังนังคตาเส นะเต คะมิสสันติ อปายะภูมิง ปะหายะมานุสังเทหัง เทวกายัง ปะริปูเรสันตีติ อัตถโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขเวทะสะสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสยายะภิกขุสังฆัจจะ เยปิเต ภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอะระหันโตสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเอเหสุง เสยยะธาปิไมหังเอตระหิเยปิเต ภิกขเวภวิสสันติ อนาคตมัฏฐานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะละมาเยวะภะ เทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะธาปิไมหังเอเตระหิ อาจิกขิสามิ ภิกขเวทะ เทวกายานังนามานิกิติสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามานิเทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังนะมะนะสิกะโลทะภาสิสามีติ เอวัมเม ภันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจเจสุงภควาเตเอตะทาโวจะ สิโลกมนุสกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปะริหิตัตตาสมาหิตาปุถูสีหาวะสันลีนาโลมหังสาวิภิสัมพุโน อุทาตมะนะสาสุทธาวิปสันนานะมาวิลาภิโยปัจจะสเตภะยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอามันตยิยสัทธาสาวเกสารเนเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลงสุตวาพุทธัสสะถาสนังเตสัมปะ ปาตุหะ หุ ญาณังอามนุสาทัสนังอเปเกสะสะสะตะมัทธขุงสหัสสังอัฏฐาสตลิง สะตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุงอเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสัพพาทุกาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคคิตวานะจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสารเนนะเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตตยิสามิ ขิละขิลาหิอ นุปุพพโสสัตตสหัสสาวะยักขาภุมมากาปิละวัฏวาอิทิมันโตสุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทามา อภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมะวตายักขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลิขิลาติสหัสสายักขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนังโตยสัสสิโนโมทามานาวิกาโมภิกขุนังสมิติวนังอิเจเตโสขะสหัสสายักขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนังโตยสัสสิโน โมทามานาภิกาโมภิกขุนังสมิติวนัง คุมพิโลราชคะหิโกเสเวปุยสัสสะนิเหโสนังวิโยนังสะตหัสสังยักขานานัตติ ยิตลูปาสติพิมพิโลราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปัสสาสติคันทัพพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสอุตตาปิทัสสะภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตสุติมันโตนันโตสัสสิโนมุนหามนามิกโมวิหุนังสิมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุตโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามโมภิกขุนังสมิติวนาอิชิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติอาคานังอาคาปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามโมภิกขุนังสมิติวนังอุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตตัปปสาสติยัคขานัง อาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตจุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามโมภิกขุนังสมิติวนังปุริมะ ทิสังหาตาระโถทักขิเนนะวิหุหโกปัญชิเมนะเวปูปะโขกุเวโลอุตลังทิสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสา ทันทันละมานาอัตถังสุวะเนกาปิละวัฏเวเตสังมหานิวิโนทาสาอาคู วัญจนิกาสทาอามายากุเลนทุเวเลนทุวิภูสภูโต สหจันทโนกะ กามเสโถจะ อินทุมันกินถุมันถุนิมันถุจะปานาโทอุปโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมะตาลิจิตตะเสโนขทันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพะลูสุริยวัจจฉาเอเตจันเยจะ ราชาโนคันทัพพาสหราชูภิมะ โมทะมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังอะทาคูนะภาสานาคาเสเวสาลาสหตัชชกา กัมพะลัสสะตะลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตะลัฏฐาจะอาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติทัพพาทิชาปคิ วิสุจทะจักขูเวเหเวหายสาเตวนะมัชฌะปตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะเตสะนามังอภะยันตหาตถานาคราชา นะมาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สัณหาหิ วาจาหิ อุปะวะหะยันตา นาคาสุปันนา สะระณะมะกังสุ พุทธัง ชิตาวะชิระหัตเถนะ สะมุทัง อสุราสิตา ภา ตะโร วาสะวัสเสเต อิทธิมันโต ยะสัสสิโน กาละกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวทะสา เวปะจิตติสุจิติจะปหาราโคนะโมจิสหะสตัญจะ ภะลิปุตตานัง สัพเพเวโรจะนามกา สันไนหิตวา ภะลิงเสนัง ราหูภัททมาปะคะมุง สมาโยคานิ ภัททันเต ภิกขูนัง สมิติงวนัง อาโปจะเทวาทะปะตีปีจะเตโชวาโย ตถาคะมุง วารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหาเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมโตชุติมันโตวนะมโตยสัสสิโนโมทามนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง